สรุปผลการดำเนินงาน โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปีงบประมาณ 2561 โครงการสำรวจทรัพยากรพืชในมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ จังหวัดปทุมธานี นักเรียนโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 จำนวน 43 คน และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จำนวน 38 คน เข้าร่วมกิจกรรมสำรวจทรัพยากรณแปลงสาธิตไร่นาสวนผสม งานโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ โดยการสำรวจครั้งนี้พบทรัพยากรเช่น บัว กล้วย ทุเรียน มะม่วง มะนาว และสิ่งมีชีวิตต่างๆ เช่น นก ปลา ตัวเงินตัวทอง ตั๊กแตน โครงการเก็บรวบรวมตัวอย่างแห้งและดองเพื่อเป็นสื่อการเรียนรู้หรือเก็บในพิพิธภัณฑ์ โดยกิจกรรมนี้เป็นสื่อการเรียนรู้การสอนของนักศึกษาคณะเทคโนโลยีการเกษตร สาขาเทคโนโลยีการผลิตพืช คณะครุศาสตร์ สาขาชีววิทยาและวิทยาศาสตร์ทั่วไป ได้ตัวอย่างพันไม้แห้งและตัวอย่างพันไม้ดอง เพื่อจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ของโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริจำนวน 20 ชนิด โครงการอนุรักษ์พันธุ์พืชพื้นเมืองในแปลงสาธิตไร่นาสวนผสม นำโดยผู้บริหาร อาจารย์บุคลากรนักเรียน และนักศึกษาของมหาวิทยาลัย ร่วมปลูกพืชในแปลงสาธิตไร่นาสวนผสม เช่น มะม่วง ทุเรียน ส้มเขียวหวาน มะยงชิด มะนาว มะพร้าวน้ำหอม และน้อยหน่า โครงการศึกษาพืชอาหารและพืชสมุนไพรท้องถิ่น เพื่อการอนุรักษ์และการใช้ประโยชน์ตามภูมิปัญญา โดยการนำเมล็ดบัวซึ่งต่อยอดจากงานวิจัยนำมาทำน้ำพริกผัดแห้ง เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณค่าทางโภชนาการและสารอาหาร เพื่อให้เป็นผลิตภัณฑ์ชุมชน โครงการศูนย์ข้อมูลความหลากหลายทางชีวภาพ โดยการเก็บรวบรวมข้อมูลและเป็นฐานข้อมูลพันไม้มากกว่า 30 ชนิด และมีแหล่งข้อมูลบนเว็บไซต์ rspg.vru.ac.th โครงการสร้างจิตสำนึก กิจกรรมสร้างจิตสำนึกการอนุรักษ์ทรัพยากร และส่งเสริมการเรียนรู้ทรัพยากรไทย โดยมีการจัดอบรมเพื่อสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรในวันที่ 3 มกราคม 2561 ซึ่งผู้เข้าร่วมเป็นผู้บริหาร อาจารย์ บุคลากรของมหาวิทยาลัยจำนวน 63 คน และอบรมเชิงปฏิบัติการงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนในวันที่ 14 กรกฎาคม 2561 ซึ่งผู้เข้าร่วมเป็นนักเรียนโรงเรียนสาธิต นักศึกษา และบุคลากรจำนวน 86 คน โครงการประชาสัมพันธ์หน่วยงานและเอกสารเผยแพร่ความรู้ มหาวิทยาลัยได้สนองพระราชดำริ โดยจัดทำแผ่นพับจำนวน 5,000 แผ่น สมุดฉีกจำนวน 5,000 เล่ม และซองจดหมายจำนวน 1,000 ซอง มหาวิทยาลัยได้เป็นเจ้าภาพการประชุมวิชาการ และนิทรรศการสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน และฐานทรัพยากรท้องถิ่น ระดับภูมิภาคครั้งที่ 5 มีกิจกรรมการประชุมวิชาการงานฐานทรัพยากรท้องถิ่น และพฤกษศาสตร์โรงเรียน และมีการแสดงศิลปะพื้นบ้าน มหาวิทยาลัยร่วมจัดนิทรรศการผลการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ระหว่างวันที่ 24-28 พฤษภาคม 2561 โครงการนิทรรศการทรัพยากรไทย ศักยภาพมากล้นมีให้เห็น โดยทางมหาวิทยาลัยร่วมจัดนิทรรศการ ผลการดำเนินงานของโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ระหว่างวันที่ 28 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 4 ธันวาคม 2560 ณ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สระบุรี โครงการจัดประชุมคณะอำนวยการ และคณะกรรมการดำเนินงาน โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช โดยมีการจัดประชุมคณะอำนวยการ และคณะดำเนินงานโครงการ เพื่อติดตามความก้าวหน้า ผลการดำเนินงาน และทบทวนแผนแม่บท โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ โครงการจัดตั้งศูนย์ประสานงานโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช โดยจัดตั้งศูนย์ประสานงานโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช มีโครงสร้างศูนย์ประสาน และมีกิจกรรมการสร้างจิตสำนึก และให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับงานโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช โครงการเกษตรอัจฉริยะและบ้านชีววิถีพอเพียง โดยมีแหล่งเรียนรู้บ้านชีววิถีพอเพียง และมีกิจกรรมที่ส่งเสริมให้เกิดการอนุรักษ์ และฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน และสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากร และทั้งหมดนี้คือผลการดำเนินงาน โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประจำปีงบประมาณ 2561 สนองพระราชดำริโดย มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์